สดกว่านี้มีไหมครับโอ้โหเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาถึงสองตัวเลยแล้วก็ยกไปหนึ่งตัวนั่นนะครับแต่ในครอบครัวนะครับก็แตกกันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น สิบ เค ที่วางไว้สองตัวนะครับแล้วก็ชุดกลางหนึ่งชุดครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยพี่ในอีกหนึ่งครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่อยากได้มากกว่านะช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่านะช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจกันมาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับไม่เลือกเชียร์กันเดิมครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดหัวใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดในการโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับคู่ระหว่างนะสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้เจอกับด้านเยอรมันครับสวิตเซอร์แลนด์ครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้สองเกมครับแล้วก็เสมอไปสามเกมครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดครับก็เสมอกับสกอตแลนด์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านเยอรมันครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้สามเกมครับเสมอไปสองครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเอาชนะฮังการีมาถึงสองประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทางด้านเยอรมันได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นบอลแพ้ทางครับเดินมาห้าเกมหลังสุดครับก็เป็นฝั่งด้านเยอรมันครับเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมครับแล้วก็เสมอสองเกมเจอมานัดล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็เป็นฝั่งด้านเยอรมันครับเก็บชัยไปได้ถึงสองประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับต้องบอกก่อนเลยเรื่องคุณภาพทีมของเยอรมันตอนนี้นะครับถือว่าสมบูรณ์แบบมากครับแตกต่างจากทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับฟอร์มช่วงนี้นะครับอาจจะไม่แพ้ก็จริงครับแต่ผลงานโดยรวมเนี่ยจะออกไปทางเสมอซะส่วนมากครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้เยอรมันครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเยอรมันครับด้วยขุมกำลังเตะและความเก่าครับและกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางเยอรมันแบบเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเยอรมันครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เยอรมนีได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างสกอตแลนด์ครับวันนี้เจอกับด้านฮังการีครับวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทางด้านฮังการีได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มช่วงนี้ถือว่าดูดีมากครับเพราะห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ถึงสี่เกมครับหลุดแพ้แค่เกมเดียวนั่นครับนัดล่าสุดครับก็เพิ่งแพ้กับเยอรมันมาสองประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านสกอตแลนด์ครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้แค่หนึ่งเกมครับหลุดแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งครับฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าไม่เดียวซะเลยครับวันนี้ครับรับบทมาเจองานหนักอย่างฮังการีครับทีมของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใหญ่ครับแต่คุณภาพโดยรวมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยบวกกับกำแพงวันนี้ครับเปิดมาแค่ปอปาตากลมครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าฮังการีครับน่าจะเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ฮังการีได้เลยสรุปสองตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เยอรมันแล้วก็ฮังการีครับจัดให้สองคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่ในนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ